ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อภพ เขามีทุกอย่างที่คนสมัยนี้ใฝ่ฝัน บริษัทสตาร์ทอัพที่ทำเงินมหาศาล ชื่อเสียงในฐานะนักธุรกิจอัจฉริยะ และชีวิตที่ภายนอกดูสมบูรณ์แบบ ภพทำงานหนักและภูมิใจในตัวตนที่สร้างขึ้น ทุกคนยกย่องเขา แต่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่า ในอกกลับหนักอึ้งเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหินก้อนใหญ่ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นดูวิวเมืองจากคอนโดหรู ความกังวลเล็กๆจะแล่นเข้ามาเสมอ เขาไม่ได้กลัวคู่แข่ง แต่กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวว่าร่างกายจะเสื่อมลงจนทำงานไม่ได้ กลัวว่าวันหนึ่งจะคิดงานไม่ออก กลัวว่าผู้คนจะลืมชื่อเขาและกลัวที่สุดว่าความสุขความสบายที่มีอยู่จะหายไปอย่างถาวร จนกระทั่งวันหนึ่ง พายุลูกใหญ่ก็ถาโถมเข้ามา ภพล้มป่วยกระทันหัน ต้องนอนโรงพยาบาลหลายสัปดาห์ ความเจ็บปวดและความไม่สบายตัว ทำให้เขาหงุดหงิดและหวาดกลัวความตายอย่างที่ไม่เคยมาก่อน ในขณะเดียวกันโครงการใหญ่ของบริษัทเกิดผิดพลาดและขาดทุนหนัก เสียงชื่นชมที่เคยได้รับกลับกลายเป็นเสียงตำหนิอย่างรวดเร็ว ภพรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงจากยอดเขาลงสู่เหวลึก ทุกสิ่งที่เคยยึดมั่นว่าเป็นตัวเขา ทั้งร่างกายที่แข็งแรง ชื่อเสียงที่ได้รับ ความคิดปราดเปรื่อง ต่างพังลงเหมือนกระจกที่แตกละเอียดเขากลายเป็นคนขี้โมโห ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะความกลัวเข้าครอบงำหมดทั้งหัวใจ วันหนึ่ง ขณะภพนอนนิ่งอยู่บนเตียง คุณหมอท่านหนึ่ง สังเกตอาการและเอ่ยขึ้นเบาๆว่า คุณภพครับ สิ่งที่คุณกำลังกลัวไม่ใช่การสูญเสียเงินหรือชื่อเสียง แต่คือการสูญเสียตัวตนที่คุณคิดว่ามันคือคุณใช่ไหมครับ น้ำตาคลอในดวงตาภพ เขาพยักหน้าอย่างยอมรับ คุณหมอยิ้มอย่างอ่อนโยน กำแพงที่มองไม่เห็นที่คุณแบกอยู่ ไม่ได้สร้างจากงานหรือชื่อเสียง แต่สร้างจากความยึดมั่นถือมั่นของใจต่างหาก คุณหมอแนะนำให้เขาฝึกดูความรู้สึกและความคิดของตัวเองอย่างสงบ ไม่ต้องหนีมัน ไม่ต้องผลักมัน แค่รับรู้ว่านี่คือความกลัว ไม่ใช่เรา ภพเริ่มฝึกอย่างช้าๆ เขายังกลัวอยู่ แต่ความกลัวไม่สามารถลากเขาไปเหมือนก่อน เพราะตอนนี้เขากลายเป็นผู้สังเกตการณ์ มองดูความคิดและอารมณ์เกิดขึ้นแล้วดับไป เขาเห็นว่าร่างกายก็เป็นเพียงร่างกาย ความคิดก็เป็นเพียงความคิด ชื่อเสียงก็แค่เสียงในลม เมื่อภพค่อยๆคลายการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง ความกลัวที่เคยเป็นนายสั่งเขามาตลอดชีวิตก็อ่อนแรงลง ทุกความกลัวลึกๆของมนุษย์ล้วนผูกพันกับการยึดมั่นในตัวตน สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรา ร่างกาย ความคิด ความสำเร็จ ชื่อเสียง ล้วนไม่เที่ยง เมื่อเราฝึกเป็นผู้สังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ความกลัวจะไม่สามารถควบคุมเราได้อีกต่อไป การปล่อยวางไม่ได้ทำให้เราหายไป แต่ทำให้เราเป็นอิสระจากความกลัวที่สร้างขึ้นเอง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ผู้ใดเห็นความไม่เที่ยง ผู้นั้นเห็นธรรม